อีกหนึ่งงานในวันนี้นะคะก็คือการรับจ้างเป็นเพื่อนค่ะทุกคนวันนี้นะคะลี่ก็จะไปงานรับปริญญานะคะว่าน้องไม่มีญาติมานะคะในวันรับปริญญาออกมาจากห้องรับปริญญาแล้วก็อาจจะดูเขินๆนิดนึงนะคะก็เลยจ้างลี่นะคะให้ไปเป็นเพื่อนนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นช่อดอกไม้แล้วก็บัตรจอดรถนะคะที่น้องส่งมาให้ลี่นะคะนำไปให้กับน้องที่งานรับปริญญาค่ะสิ่งที่ลี่เตรียมไปวันนี้นะคะก็จะมีกระดาษทิชชู่เปียกกระดาษทิชชู่แห้งนะคะสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะแล้วก็นี้นะคะแก้ปวดของตัวเองนะคะแต่ก็จะถามน้องเขาว่าเออเขาปวดเมื่อยตรงไหนไหมเพราะว่าตัวนี้ดีมากทุกคนรับรองเลยว่าใครใช้จะต้องติดใจนะคะแล้วก็ขนมเดี๋ยวน้ำเครื่องดื่มไปซื้อเอาที่โรงอาหารนะคะเตรียมอาหารให้น้องหมาก่อนนะคะ <laughs> อกไก่ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าหมอสั่งให้ลดน้ำหนักก็เดี๋ยวเอาเข้าไมโครเวฟนิดนึงถึงแล้วแล้วนะคะซื้อน้ำให้น้องเขาด้วยแล้วเรากินข้าวก่อนเตรียมกรอบรูปนะคะไว้ใส่รูปรับปริญญาแล้วก็มีดอกไม้มงกุฎดอกไม้กับสายสะพายทุกคนนี้เป็นร่มเงินนะคะโอ้โหพี่เจนนี่บอกว่าจบทีรวยเลยนะคะมีปีกนางฟ้าเงินอีกนะคะ <laughs> เป็นไรไม่รู้รู้สึกมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นแทนน้อง <laughs> มีบัณฑิตมาแล้วนะคะน้องเขาอยู่ไหนเนี่ย
ยังไม่หมดนะ มีอีก <laughs> มีอีก
อันนี้อีก
ยัง ยังมีอีก <chuckles>
ให้พี่สาวมาช่วยถือของด้วยนะคะเนี่ย กลับจากรับจ้างเป็นเพื่อนนะคะ ก็ทุเรียนมาส่งค่ะทุกคน กลิ่นรุนแรงออกมาแล้วนะคะ ต้องปอกแล้วแหละ โอ้โห ไม่ได้พักได้ผ่อนเลยนะคะเนี่ย โอ้ย เป็นแบบรูปทรงไม่ค่อยสวยแต่ราคาถูกมาก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทค่ะ ไปเอฟมาจากในต๊อกต๊อกนะคะ แกะยากอ่ะ อืม อืม โอ้ย ไม่มีพลัง โอ้ย ไม่มีพลังอ่ะ จะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะปลาร้าไปซะแล้ว โอ้ย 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 ได้กินไหมอ่ะ โอ้มันมันแข็งอ่ะ ตอนแรกผ่าตรงนั้นมันก็นุ่มๆตรงนี้นะ ตกลงมันกินได้ยังเนี่ย แต่กลิ่นมันหอมมาก ทำไงดีอ่ะ โอ้ย ไม่ออก ทุกคน ช่วยด้วย ได้แล้วค่ะทุกคน น่ากินมาก เลอะเทอะไปหน่อยอ่ะ เห็นต้องปัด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  น่ากินมาก หอมมาก ชิมไปนิดนึง คือหวานมันมากค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ อวบอวบอ้วนๆนั่นเลย